สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel คลิปนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ ดาบมังกรหยกตอนประมุขพรรคมารปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ผมชื่นชอบมากที่สุดครับ เพราะในสมัยเด็กนั้นพูดได้เลยว่า ดูก่อนนอน ดูตอนกินข้าว ดูจนแผ่นซีดีลาย หรือก็ดูแล้วดูอีก และทำให้ผมได้รู้จักเรื่องราวของมังกรหยกทั้งสามภาค รวมไปถึงแปดเทพอสูรมังกรฟ้าด้วยครับ ที่ถือว่าเป็นมังกรหยกภาคแยก และคลิปนี้ถือเป็นคลิปปิดท้ายของเรื่องดาบมังกรหยกฉบับภาพยนตร์ ก่อนที่เราจะได้ดูเวอร์ชั่นใหม่ ที่กำลังจะเข้าฉายในเร็วๆนี้ครับ ซึ่งดาบมังกรหยกตอนประมุขพรรคมาร หนึ่งเก้าเก้าสาม นั้น เป็นผลงานภาพยนตร์จีนที่หยิบยกตอนหนึ่งจากบทประพันธ์ของอาจารย์กิมย้ง ซึ่งถือว่าเป็นภาคที่สามของนิยายกำลังภายในเรื่องมังกรหยก คือการนำมาตีความใหม่ โดยภาพยนตร์ชุดนี้อำนวยการสร้างโดย หลี่ เหลียนเจี๋ย กำกับคิวบูโดยหงจินเป่า และกำกับโดยหวังจิน ซึ่งนำแสดงโดย หลี่ เหลียนเจี๋ย รับบทเป็นเตียบอกกี้ หงจินเป่า รับบทเป็นเตียซัมฮง อูเจิ้นหวี รับบทเป็นเตียชุยซัว จางเมี่ยน รับบทเป็นฮึงซูซู่ และเตี่ยเมี่ยง หลี่จือ รับบทเป็นจิวจี้เยียก และซิวซู่เจิน รับบทเป็นเสี่ยวเจียวนั่นเองครับ ซึ่งภายในเรื่องนั้น มีกระบี่อิงฟ้าและดาบฆ่ามังกร ซึ่งเป็นสองศาสตราวุธที่จอมยุทธก๊วยเจ๋งกับอึ้งย้งได้สร้างขึ้นมา โดยการนำกระบี่เหล็กนิลของจอมยุทธอินทรีเอี้ยก้วย มาหลอมและตีขึ้นใหม่ พร้อมกันนั้น จอมยุทธหญิงอึ้งย้ง ได้นำแผ่นเหล็กที่สลักตำราพิชัยสงครามของซุนวู และคัมภีร์เก้าอิม ซ่อนไว้ในศาสตราวุธทั้งสองอีกด้วยครับ หลายสิบปีผ่านไปในปลายราชวงศ์หยวน เป็นที่กล่าวขานในยุทธภพว่า หากผู้ใดได้ครอบครองดาบฆ่ามังกรและกระบี่ฟ้าแล้วล่ะก็ ผู้นั้นจะพบความลึกลับอันยิ่งใหญ่ที่ซุกซ่อนอยู่ในสิ่งล้ำค่าทั้งสองอย่าง ด้วยเหตุผลนี้เอง จึงทำให้ชาวยุทธต่างฆ่าฟันกัน เพื่อให้ได้ดาบฆ่ามังกรและกระบี่ฟ้ามาครอบครองครับ และเมื่อเวลาผ่านไป ได้มีการแบ่งแยกชาวยุทธออกเป็นสองฝั่ง โดยฝั่งแรกนั้น เป็นการรวมตัวของหกสำนักใหญ่ในยุทธภพ ที่เรียกตัวเองว่าฝ่ายคุณธรรม นำโดยเส้าหลิน บูตึง งอใบ คุนลุน คงทง และหัวซาน ส่วนอีกฝ่ายนำโดยพรรคที่แยกสาขามาจากเปอร์เซียในนามพรรคจลัดหรือที่ถูกเรียกขานในยุทธภพว่าเป็นพรรคมาร ซึ่งพรรคจลัดนี้ทำงานลึกลับซับซ้อนและเป็นปรปักษ์ต่อทางการและชาวยุทธฝ่ายคุณธรรม มีศูนย์กลางอยู่ที่ดอยเจิดจ้า โดยมีสี่ผู้คุมกฎพรรค คนที่หนึ่งอินทรีคิ้วขาว คนที่สองค้างคาวปีกเขียว คนที่สามราชสีห์ขนทอง และคนที่สี่มังกรเสื้อม่วง ที่มีฝีมือเป็นเลิศ คอยดูแลควบคุมพรรค และเมื่อยุทธภพมีการแบ่งแยกกันเช่นนี้ ดังนั้นหากศิษย์ทั้งสองฝ่ายคบหากัน จะมีโทษถึงตาย แต่ปรากฏว่า เตียชุยซัว ศิษย์คนที่ห้าของนักพจน์เตียซำฮงแห่งบูตึง ได้ผูกสมัครรักใคร่กับฮึงซูซู่ ซึ่งเป็นบุตรสาวของอินทรีคิ้วขาว และเป็นหนึ่งในผู้คุมกฎของพรรคจลัด ซ้ำยังสาบานเป็นพี่น้องร่วมกับเจียซุน ราชสีห์ขนทองอีกด้วย วันหนึ่งเจียซุนได้ทำการช่วงชิงดาบฆ่ามังกรมาครอบครอง และสังหารชาวยุทธมากมาย เพื่อหลอกล่อให้เส้งคุณปรากฏตัวออกมา เนื่องจากต้องการแก้แค้น ที่เส้งคุณได้ทำการสังหารครอบครัวของเขาทั้งหมด ดังนั้นเพื่อหลีกหนีความวุ่นวาย ทั้งสามจึงได้หลบหนีไปยังเกาะร้างแห่งหนึ่ง จนกระทั่งเตียชุยซัวกับเฮงซูซูได้ให้กำเนิดทายาทเป็นบุตรชายนามว่าเตียบอกกี้ จากนั้นสิบปีผ่านไป ในวันเกิดครบรอบหนึ่งร้อยปีของนักพจน์เตียซัมฮง เตียชุยซัวกับเฮงซูซูจึงได้ตัดสินใจพาเตียบอกกี้เดินทางกลับจงหยวน เพื่อมาอวยพรวันเกิดของอาจารย์ แต่ในระหว่างทางเตียบอกกี้ได้ถูกทำร้ายด้วยฝ่ามือเยือกเย็นจากสองผู้เฒ่าทมิฬ ซ้ำร้ายเตียชุยซัวกับเฮงซูซูได้ถูกกลุ่มชาวยุทธจากหกสำนักใหญ่ กดดันให้บอกที่ซ่อนของราชสีห์ขนทองและดาบฆ่ามังกรออกมา แต่ด้วยความมีคุณธรรมและความผูกพันกับเจียซุน จึงทำให้ทั้งคู่ต้องยอมปิดชีวิตของตัวเอง เพื่อรักษาความลับของเจียซุนเอาไว้ ทำให้เตียบอกกี้นั้นกลายเป็นเด็กกำมีด เอ้ย เด็กกำพร้า และต้องเก็บความแค้นนี้ไว้ตลอดมา ผ่านไปอีกหลายปี เตียซัมฮงพยายามใช้พลังวัดเพื่อรักษาพิษเย็นในร่างกายของเตียบอกกี้มาโดยตลอด แต่ก็ทำได้เพียงแค่ยับยั้งพิษเย็นไว้ไม่ให้กำเริบมากนัก เพราะไม่สามารถจะรักษาให้หายขาดได้ และมีเพียงแค่พลังเก้าสุริยัน หรือพลังเก้าเอียงของเส้าหลินเท่านั้น ที่จะรักษาพิษเย็นนี้ได้ เจ็ดปีผ่านไป เตียบอกกี้โตเป็นหนุ่มใหญ่ฉกรรจ์ โดยอาศัยอยู่ที่สำนักบูตึง เพื่อหาทางรักษาพิษเย็นในตัว และเนื่องจากมีพิษเย็นอยู่ในตัวนั้น จึงทำให้เตียบอกกี้ไม่สามารถฝึกวรยุทธ์ได้ จึงทำให้เขามักจะโดนรังแกจากซ่งแชจือผู้เป็นศิษย์พี่ หรือก็คือบุตรของศิษย์พี่ใหญ่ซ่งเอียงเกียแห่งสำนักบูตึง และสาเหตุที่เตียบอกกี้โดนซ่งแชจือรังแกตลอดนั้นเป็นเพราะว่าอิจฉาที่อาจารย์ปู่เตียซัมฮงและอาจารย์อาทุกคนให้ความรักและเอ็นดูในตัวเตียบอกกี้มากกว่าตน วันหนึ่งซ่งแชจือได้วางแผนร่วมกับศิษย์คนอื่นๆและจิวจี้เยียกศิษย์จากสำนักงอไบ เพื่อกลั่นแกล้งเตียบอกกี้ จนเกิดพลัดตกหุบเขาไปพร้อมกับเสี่ยวเจียวแต่ทั้งสองดวงยังดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บหรือล้มตาย หนำซ้ำยังได้พบกับพ่อครัวหัวมังกรไฟซึ่งมีวิชาพลังเก้าสุริยันที่สามารถช่วยให้เตียบอกกี้นั้นหายจากพิษฝ่ามือเยือกเย็นได้ และในระหว่างที่เขาเดินทางไปยังพรรคจลัดเพื่อยับยั้งการต่อสู้กับหกสำนักใหญ่ เขาบังเอิญได้ฝึกสุดยอดพลังวิชาเคลื่อนย้ายจักรวาล จนมีพลังยุทธลึกล้ำและได้ขึ้นเป็นประมุขพรรคคนใหม่ของพรรคจลัด แต่ในขณะเดียวกันเตี่ยเมี่ยงองค์หญิงของแคว้นมองโกได้เดินทางมายังยุทธภพของจงหยวนพร้อมกับลักพาตัวคนของหกสำนักใหญ่ และในระหว่างที่พวกเตียบอกกี้นั้นจะเดินทางไปที่สำนักบูตึงก็ได้พบกับเตี่ยเมี่ยงและถูกนางวางแผนการหลอกล่อส่วนนางทำเพื่อจุดประสงค์อันใดนั้นคงต้องไปดูกันเองนะครับ สรุปแล้วนี่คือภาพยนตร์จีนอีกเรื่องหนึ่งที่ดัดแปลงและตีความใหม่จนแทบจะไม่เหลือเค้าโครงของบทประพันธ์เดิมนอกจากโครงเรื่องหลักที่ยังคงพอมีส่วนคล้ายๆกับต้นฉบับอยู่บ้าง แต่ในส่วนของรายละเอียดและบุคลิกนิสัยของตัวละครทั้งหมดนั้นแทบไม่ได้ใกล้เคียงกับต้นฉบับเลยครับและมีการใส่มุกตลกเข้าไปในหลายๆฉาก ซึ่งในเวอร์ชันนี้เราจะได้เห็นการวางบทให้เตียบอกกี้ มีนิสัยที่เจ้าคิดเจ้าแค้นมีความทะเยอทะยานและแข็งกร้าวอยู่พอสมควรครับ ซึ่งตรงนี้เองค่อนข้างที่จะแตกต่างจากบทประพันธ์เดิม เพราะนิสัยของเตียบอกกี้นั้นแท้จริงแล้วจะเป็นคนมีคุณธรรมสูงและมีนิสัยอ่อนโยนมาก ส่วนซ่งแชจือและจิวจี้เยียกนั้นก็ถูกวางบทให้กลายเป็นตัวร้ายที่ร้ายแบบแค่โผล่มาฉากแรกก็รู้เลยว่านี่คือตัวร้ายของเรื่องร้ายแบบที่ว่าไม่น่าจะมีความดีหลงเหลืออยู่ในตัวเลยครับแต่ทว่าบทบาทของเสี่ยวเจียวในเวอร์ชันนี้ถูกให้ความสำคัญค่อนข้างมากซึ่งมีบทบาทเยอะมากและที่สำคัญซิวซู่เจินที่มารับบทเสี่ยวเจียวในเรื่องนี้น่ารักมากๆครับและเหมาะสมสุดๆส่วนบทของเตียวเมี่ยงนั้นยังไม่มีอะไรให้พูดถึงมากมายเพราะออกมาแค่ช่วงท้ายเรื่องเท่านั้น แต่ด้วยคอสตูมและการแสดงของจางเมียนเรียกได้ว่านี่เป็นตัวละครที่ทำออกมาได้ใกล้เคียงกับบทประพันธ์มากที่สุดครับ และในส่วนของฉากแอคชั่นก็สนุกตามสไตล์หนังจีนฮ่องกงยุค เก้าสิบ มีการใช้เอฟเฟกต์ปล่อยแสงปล่อยพลังมากมายครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับดาบมังกรหยกฉบับภาพยนตร์ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง แล้วในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้นอย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้หลังจากที่ฟังคลิปผมจบก็อย่าลืมไปตามดูกันนะครับ